โทรศัพท์ตกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย หน้าจอแม่แตกเลย
เฮ้ย น่าเบื่อ ร้อนก็ร้อน ไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลย ชีต้าวันนี้มีอะไรสนุกสนุกทำไหม
สนุกสนุกเหรอขอคิดก่อน อ๋อ
อ๋ออะไร มีอะไรสนุกสนุกเหรอ
มีดิเอาหูมานี่
เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ
ได้ดิไม่ยากเลยมันมีแอป
ถ้างั้น ก็ไปดีรออะไรอ่ะไม่ได้แกล้งมานานแล้ว
ไปดิ
หญิง
มีอะไรอ่ะ
พี่ขอยืมโทรศัพท์มาดิพอดีพี่จะเช็คเมลจากอาจารย์อ่ะโทรศัพท์พี่หมดอ่ะ
เอาไป เร็วๆนะเดี๋ยวเขาไปเอายาคูในห้องครัวก่อน
ไหนสั่งดิหน้าจอดิโคตรแอปเลย
ไม่เหมือนตัวจริงเลย
นั่นดิ อ่ะชีต้าจัดการ
ได้เลย เฮ้ยพี่คิวโทรศัพท์จิตตกเลย
ก็ชีต้าเดี๋ยวจะมาแย่งพี่ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์ตกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ใช่พวกเราขอโทษ
เฮ้ยโทรศัพท์เขา เฮ้ยทำไมหน้าจอเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ มองนี่นี่
ขิงอย่าร้องอย่าร้องพวกเราแกล้งเล่น
ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่าร้อง
แกล้งบ้าอะไรอ่ะดูหน้าจอนี่มันช็อตเละไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ๊มันไม่ได้พังมันเป็นแอปพวกเราแกล้งเล่นเฉยวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ไปเลยไปเลย
ทำไมไม่เป็นเหมือนเดิมนะน่าดู
ชิต้าเร็วได้ยัง
อ่ะเนี่ยสวยเหมือนเดิมแล้ว
ตกใจหมดเลยเล่นอะไรเนี่ยเอาคืนมาเลยต่อไปอ่ะไม่ให้ยืมแล้ว
โอ้ยแกล้งกันเฉยๆเนาะ
ใช่ใช่หยอกเล่นหยอก
ไม่งอนไม่งอน
ไม่ได้งอนสักหน่อยแต่โกรธทำโทรศัพท์คนอื่นเขาพังอ่ะใครจะไม่โกรธบ้าง ว่าแต่แกล้งแม่กับน้องยังอ่ะ
แหมเปลี่ยนคีทานฟานเลยนะทำไมจะไปแกล้งน้องกับแม่หรือไง
ใช่ใช่
ก็ใช่นะสิไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกน้องก่อนเลย
ซีซ่า
ไอ้น้องตัวแส
โดนแน
บ
่
<laughs> นั่นไงน้องเดี๋ยวเจ๊ไปเบี่ยงเบนความสนใจน้องนะอยู่กับพี่ชิวอะจัดการเอง
ใช่
ได้
ไป
น้องน้องน้องเจมีของเล่นใหม่อ่ะไปดูกัน
ของเล่นอ่ะเจ๊ป้าป้าป้า
ไปเร็ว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 
ไปเลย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  ไปเลย
เป็นไงน้องน่ารักไหม
เออโคตรน่ารักเลยอ่ะเจ๊
เฮ้ยพี่ชิวทำโทรศัพท์น้องตกเลย
พี่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าแย่งอย่าแย่ง
เฮ้ยน้องโทรศัพท์น้องตกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงโทรศัพท์น้องอ่ะ
น้องพี่ขอโทษก็ชีต้าไม่โทรศัพท์พี่อ่ะ
เอ้าก็พี่ชิวไม่ยอมให้หนูอ่ะ
น้องดูดิเป็นไรเปล่า
โอ้โห
เป็นไงอะน้องเละเลยเหรอ
หูยถ้าจอช็อตพังเลยอ่ะ
โอ้ยพวกพี่ขอโทษพวกพี่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อน้องไม่ตกใจเหรอน้องไม่เสียใจเหรอน้องไม่ร้องไห้เหมือนเจ๊ได้เหรอ
จะร้องไห้ทำไมอ่ะเนี่ยมันเป็นแอปน้องดูมาเยอะไปหลอกเด็กไป
ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ
จะมาแกล้งคนฉลาดอย่างน้องอ่ะยากเลยนะ
อุ้ย งั้นก็แสดงว่าไม่พูดดีกว่า
หมายความว่าเขาโง่เหรอ ไม่ยอมอย่างนี้ต้องไปแกล้งแม่
เออ
เอาดิแกล้งแม่กัน
น้องเอาไหม
ไม่เหลือ
เอาไงดีอะ
แผนเดิมพี่ชิวยืมโทรศัพท์แม่ส่วนเจกับน้องไปเบี่ยงเบนความสนใจแม่ ตามนี้ไป
แม่ชิวขอยืมโทรศัพท์มาดิพอดีชิวจะไปเช็คเรื่องจากอาจารย์อะโทรศัพท์ชิวไปหมดอะ
แล้วทำไมจะต้องมายืมของแม่อะก็แม่กำลังจะเอฟเสื้อ
เอานะแม่เขาให้ส่งเวลานะเพื่อนก็ส่งกันหมดแล้วชิวโทรศัพท์แบตหมดอะขอยืมหน่อยแม่แป๊บเดียว
เอาไป ยุ่งจริงๆเลยแล้วก็เร็วๆด้วยนะเดี๋ยวแม่จะเอฟเสื้อ
เคแม่ขอบคุณครับแป๊บเดียวแม่
แม่มานี่หน่อยหนูหาหนูไม่เจอ
ขนมอะไร
มาตามมาเถอะนะ
เร็วแม่ช่วยน้องหาหน่อยดิ
ขนมอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในครัวนั่นแหละ
เร็วแม่ไปเร็ว
เร็วมาเลย
ไปเร็วแม่ไปเร็ว
ขนมอะไรของพวกเรา
หนูไม่รู้ว่าหนูเอาไว้ตรงนั้นหนูหาไม่เจอแล้วอ่ะแม่ช่วยหาหน่อยดิ
จะไปอยู่ตรงไหน
เอาไหนดีพี่ชิว
เอากระจกแตกเลยอันแรกเลย
อันนี้นะ
เออ ได้แล้ว
เนี่ยแม่เห็นไหมอ่ะหนูหาไม่เจอเลย
มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ชิวโทรศัพท์แม่ตกเลย
เอาพี่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าแย่งอย่าแย่ง
ฮะโทรศัพท์แม่ตก
เฮ้ยแม่ไปดูเร็ว
ฮะโทรศัพท์แม่
แม่พวกเราขอโทษอ่ะพวกเราโทรศัพท์แม่ตกอ่ะชีต้าแหละแย่งมาจากมือพี่อ่ะ
เอ้าก็พี่ชิวไม่ยอมให้หนูอ่ะ
ไม่ต้องมาเถียงกันเลยโทรศัพท์แม่เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ย หน้าจอแม่แตกเลย
แตกแล้วทำไงดีอ่ะ
อย่างนี้พวกเราต้องโดน
ชีต้ารีบเฉลยดูแม่ปีแตกแล้ว
โอเคโอเคแม่ใจเย็นมันไม่แตกจริงมันไม่ใช่แอปมานี่หนูแก้ให้
ดูเรามาแก้ดู
ใจเย็นใจเย็น
แอปอะไร ทำไมมันแตกเยอะอย่างนั้น
เร็วๆดิเดี๋ยวเราแม่ชาร์จหรอก
แป๊บนึง แม่ได้แล้วเนี่ยเหมือนเดิมแล้ว
อ้าวไม่แตกเหรอ นี่พวกเรา รวมหัวกันแกล้งแม่เหรอ
นิดนึงนะแม่มันไม่แตกหรอก
ใช่แม่นิดนึงนิดนึง
ไอ้ที่ไม่แตกอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่มันเสียเวลาแม่เอฟเสื้อไอ้เอฟเสื้อเนี่ยที่แม่รออยู่อ่ะมันไปแล้ว ตาย
ตีพวกเราเลยพวกเราแค่เฉย
I'm not a joyride.